ทุกคนด้วยครับวันนี้พวกเรามาเล่นเกมทำลายโลกกันนะครับ มาวันนี้พวกเราเอาดาวเคราะห์นะครับ แล้วก็พวกเราจะมา รีวิวเนี่ยทุกคน แล้วก็จะเอา เอ่อ เดี๋ยวนึงนะ จะเอา ดาว แบนแล้วกันโลกแบน ด้านล่างนี่ไม่รู้เป็นอะไรนะ แต่ทุกคนดูขอบฟ้าสิ โคตรใหญ่เลย พวกเราลงทำลายดวงอาทิตย์กัน เฮ้ยคนเกือบตัวเองไปนะ โอ้โห ดำปีเลย ไม่มีดวงอาทิตย์ดำปีทุกคนดูสิ โลกแบน มาทุกคนเดี๋ยววันนี้พวกเราจะลงไปสำรวจ โลกแบนกันนะ มา อย่างแรกนะพวกเราเอานี่กันนะทุกคน เอานี่ แล้วก็ตามด้วยนี่แล้วก็ไปนี่ โผล่มาแล้ว เดี๋ยวผมขอถามทุกคน ยานลำนี้อ่ะมันใหญ่เกินต้าน ทุกคนดูประเทศออสเตรเลีย แม่งโคตรใหญ่เลยคนแต่นิดเดียวนี่ มาทุกคนพวกเข้ามาดูใต้กัน อู้ร้อนจัดร้อนจัดร้อนจัด ว้าวร้อนจัดอาเหือ ไป สำหรับดาวนี้ก็มีแค่นี้ทุกคน พวกเราลงมาดู ดาว ดาวตนเด็กๆกัน ดาวดักเร่นะ ให้คนอันนี้แหละ มีประชากร เอ่ม ไม่รู้เท่าไหร่เลย สองอะไรไม่รู้ สองดี สองบีสองดีนี่แหละ ก็จะลงไปสำรวจกันข้างในนะอย่างแรกก็ทำแบบนี้ แล้วก็ทำแบบนี้ ข้างบนด้วย ตรงนี้อีกชิ้นหนึ่ง มา พวกเราลงมาเอาวันนี้ดูทุกคน อุกกาบาต เก็บได้ไหม โอ้โห นี่ก็แรงเหมือนกันนะ อ่านี่ทุกคนถ้าเขาอยากลงไปที่ดาวนี้ดูนะ ก็ลง ปลดล็อกให้ได้ก่อนเพราะว่าตอนนี้อัปเดตแล้ว นี่ ดาวโอ้โหแม่ง โคตรร้อนเลย ไฟนะร้อนกว่าเดิมอีกดูนี่โอ้โห ข้างบนก็มีเฮ้ย ดาวนี้ถือว่าดาวเถื่อนนะคนดาวเถื่อนดาวโคตรเถื่อนเลย แต่อย่างแต่ดาวนี้แหละโคตรเถื่อนกว่าอีก ดาวนี่แหละ Machine World โฆษณาโฆษณากวนตีน ก่อนมาต่อทุกคนเมื่อกี้ไม่มีอะไรนะใครเห็นอะไรก็ไม่รู้เรื่องนะ โอเคอย่างนี้ทุกคนถ้าทุกคน